ตราแม่ครัวยังคงเดินหน้าส่งต่อความสุขและความอร่อยอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ได้ยกขบวนกิจกรรมสุดสนุกไปร่วมสร้างสีสันกับแฟนๆในงาน 7 สีคอนเสิร์ตเฟสติวัลภายในงานบรรยากาศคึกคักครื้นเครงจัดเต็มความสนุกไม่มีกั๊กทั้งกิจกรรมหมุนวงล้อลุ้นโชค แจกของให้ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง และของรางวัลสุดพรีเมียม ยังไม่หมด ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอย่างแชะภาพกับพรีเซนเตอร์สาวสุดสวยเบลล่ารานี เพียงถ่ายภาพกับเบลล่า และโพสต์ลงโซเชียล ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลพรีเมียมส่งตรงถึงบ้าน และที่พลาดไม่ได้ บนเวทียังมีกิจกรรมแจกของรางวัลสุดเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆได้ร่วมสนุกพร้อมรับของรางวัลแบบพรีเมียมส่งตรงถึงบ้าน
ก็ขอขอบคุณตราแม่ครัวที่วันนี้มีกิจกรรมสนุกๆมากมายเลยครับ ทั้งวงล้อแล้วก็มีสแกนได้รับเครื่องปรุงต่างๆ เรียกได้ว่าหลังจากสนุกกับคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีเครื่องปรุงกลับไปทำอาหารทานด้วย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณตราแม่ครัวนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับทางงาน แล้วก็รวมถึงทางทุกๆคนได้ร่วมกิจกรรมมากมายเลยนะครับผมวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับทางตราแม่ครัวนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้มานะครับอยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปอีกเยอะๆเลยนะครับขอบคุณครับ
งานนี้ครบทั้งความสนุกของรางวัลและเสียงเพลงเพราะๆ ใครได้มาก็ต้องยิ้มกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ครั้งหน้าตราแม่ครัวพร้อมเสิร์ฟความสุขอีกครั้ง ที่ศูนย์การค้า MBK Center ชั้น G โซน A Avenue ในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 15:35 น.เป็นต้นไป ติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook Fanpage ตราแม่ครัว แท็กเพื่อนให้ครบแก๊งแล้วไปสนุกด้วยกันอีกครั้งนะคะ